ส่วนสกิล Bandit Spear ในเกมนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หอกในการกดสกิลนะครับ เราสามารถใช้ดาบเพื่อกดสกิล Bandit Spear ได้นะครับ สวัสดีครับผมเก่งมารูครับและในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Ragnarok นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาไกด์อาชีพ Knight นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแนะนำร้านนี้เลย Easycard สะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Easycard เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับอาชีพ Knight เนี่ยก่อนอื่นเราไปดู status กันก่อนดีกว่าครับ status หลักๆของ Knight เนี่ยคือ Strength กับ Luck นะครับผมเราแรกๆเราอาจจะเน้น Strength ก่อนครับแล้วก็พอช่วงท้ายๆเราก็อาจจะเน้น Luck ขึ้นมาครับเพราะว่าสกิลของ Knight เนี่ยหรือจริงๆก็คือทุกอาชีพนั่นแหละสกิลมันสามารถติด critical ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้เนี่ยก็แทบจะทุกอาชีพเลยครับที่จะต้องอัพ Luck ด้วยนะ Knight ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องอัพ Luck ด้วยรวมถึง Strength ด้วยนะครับเป็น status หลัก แล้วก็มาดูในส่วนของสกิลกันก่อนนะครับสกิลในตอนที่เป็น Swordsman เนี่ยให้อัพตามนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสกิล Bash นะครับผม Bash 10 เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นสกิลที่สามารถติด stun ได้เมื่อ Bash นะครับก็เป็นสกิลเสริมของ Bash อีกทีหนึ่ง
ลองเลยหมัด แปะมันก็คือ Bash นั่นเองนะครับผม นี่
แล้วก็มาเน้นอันนี้ครับที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีอาวุธมือเดียวครับ ครับอันนี้เต็มเลยแล้วต่อมาก็จะเป็นสกิล Berserk อันนี้นะครับซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือเมื่อเลือดเราต่ำกว่า 30% เนี่ยเราจะถึกขึ้นนะครับเราก็จะตายยากขึ้นนั่นเองนะก็จะเป็นสกิลที่หากินของ Knight เลยซึ่งสกิลเนี่ยมันจะเป็นแบบ passive นะครับมันจะแสดงผลเองเมื่อเลือดเราน้อยกว่า 30% นะครับซึ่งมันจะมีระยะเวลา cooldown อยู่นะยิ่งเราอัพเยอะเนี่ยระยะเวลา cooldown มันก็จะยิ่งสั้นลงนะครับโดยที่ถ้าเราอัพเต็มเลยเนี่ย cooldown จะอยู่ที่ 42 วินาทีนะครับส่วน point ที่เหลือเนี่ยก็มาอัพอันนี้แล้วกันครับก็คือเด้งเลือดนั่นเองก็ประมาณนี้ครับเมื่อเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight แล้วนะครับผมอันแรกที่ต้องอัพเลยก็คือขี่สัตว์นะครับเปโกะเปโกะเมื่อเราอัพปุ๊บเนี่ย มันจะขี่ให้เลยครับไม่ต้องไปเช่านะ มันจะอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้เราครับแล้วก็สกิลต่อมาคือ Bandit Spear อันนี้ให้อัพเต็มเลย 20 point ครับ เสร็จปุ๊บก็มาอัพสกิลนี้ก็คือเป็นสกิลพุ่งนั่นเองนะครับมันจะพุ่งไปหามอนหรือพุ่งไปหาผู้เล่นอันเนี้ยไหนต้องมีนะครับ
เดี๋ยวลองกดรองเท้านะครับผม ฟุบพุ่งนั่นเองนะพุ่งเข้าไปทำ damage ใส่ศัตรู เข้าระยะประชิดเลย เหมาะสำหรับพวก PVP นะไอ้ skill อันนี้นะครับผม
ส่วนถ้า point เหลือนะครับเพื่อนๆจริงๆอัพอะไรก็ได้ครับหรือถ้าเกิด เราเล่นหอกจริงๆก็มาอัพอันนี้ได้ครับ Spear Mastery ที่จะเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเราถือหอกนะครับ ส่วนสกิล Bandit Spear ในเกมนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หอกในการกดสกิลนะครับเราสามารถใช้ดาบเพื่อกดสกิล Bandit Spear ได้นะครับ คือเกมนี้เขาอำนวยความสะดวก สำหรับการใช้อาวุธอื่นๆเพื่อกดสกิลนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยขนาดผมใช้ขวานเนี่ยยังกดได้เลยนะครับคือกดได้หมดนะ
อ่ะทีนี้3หอกอันนี้ทำอะไรบ้างดูจากรูปน่าจะพอทราบนะ3หอก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ skill Pierce นั่นเองนะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับเราก็จะต้องมาหาอุปกรณ์สวมใส่ที่ dungeon นั่นเองซึ่ง dungeon เนี่ยมันจะมี dungeon ส่วนตัวกับ dungeon ปาร์ตี้นะครับเราก็จะต้องเลเวลอย่างน้อย35ก่อนนะครับเพื่อ ปลดดันแรกแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าดันหลังๆเนี่ยมันจะ drop พวกอุปกรณ์สวมใส่สีแดงนะครับก็มาหาได้ที่ dungeon พวกนี้แหละครับผม เนี่ยมีหลายดันเลยนะครับ แล้วก็พวก dungeon ปาร์ตี้ด้วยที่จะ drop พวกอุปกรณ์สวมใส่อาวุธสีแดงนะครับก็พยายามหาจากใน dungeon ครับ ใส่ให้ครบชุดเลย ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดกันดีกว่าครับซึ่งการ์ดเกมนี้เนี่ย มันจะแบ่งเป็น rank นะครับตั้งแต่ rank F ไปจนถึง S บวกนะครับซึ่งถ้ายิ่ง rank สูงก็ยิ่งดีนะครับแต่มันก็จะหายากนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยก็พยายามเล่น rank F หรือ rank E ก็พอแล้วครับประมาณนี้แล้วก็เน้นอัพดาวเอานะครับเพราะว่าเกมนี้มันอัพดาวได้แล้วก็จะบวก stat ไปเรื่อยๆนะครับเรามาดูการ์ดที่สวมใส่กับอาวุธก่อนนะครับอันแรกเลยนะก็คือ Lunatic นั่นเองซึ่งเอาจริงๆก็ เรียกได้ว่าใช้ทุกอาชีพเลยดีกว่านะครับเพราะว่า Lunatic เนี่ยมันจะบวกค่า Critical นะครับยิ่งเราอัพดาวไปเรื่อยๆมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมระดับหนึ่งนะครับก็แนะนำการ์ดนี้เลย Soldier Skeleton ครับตัวนี้จะแค่อันแรกก็บวก cri 6แล้วนะครับก็อัพไปเรื่อยๆก็ยิ่งโหดกว่าเดิมครับส่วนทางเลือกอื่นๆก็จะเป็นพวกการ์ดเผ่าการ์ดธาตุแล้วก็การ์ดตีขนาดนะครับส่วนการที่ใส่กับแหวนนะครับอันแรกก็คือแนะนำหนูขาวบวก strength 2ครับต่อมาก็จะเป็นการ์ดแมนติสนะครับแต่ว่าการ์ดนี้จะเป็น rank E นะ แต่ว่า ถ้าเป็นหนูขาวเนี่ยจะเป็น rank F นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่เติมนิดนึงนะครับ ก็แนะนำเป็นโคโบนะ อันนี้จะบวกค่า critical แล้วก็บวก strength ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ์ดสเต็มวอร์มถ้าเราตีตัวนี้เราจะได้เคลือบธาตุน้ำมา เราก็เอาไปสามารถฟาร์มพวก monster ธาตุไฟได้นะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกนะ ส่วนการ์ดที่ใส่กับเกราะนะครับ อันแรกเลยก็แนะนำเป็นปิกกี้ครับ มันจะบวกค่า strength อีกอันนึงก็จะเป็นการ์ดหอยที่จะได้ strength 2แล้วก็ค่าพลังป้องกันอีก 1 แต้มครับ ส่วนการ์ดที่ใส่กับผ้าคลุมนะครับ แนะนำเป็นบาโฟจูเนียครับ จะได้ค่า AGI 1 แล้วก็ค่า Critical 1 ครับ หรือเราอาจจะเลือกใส่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นการ์ดหมาป่า มันจะบวกค่า strength ครับ ส่วนการ์ดรองเท้านะครับ ใบแรกเลยไข่หมุน เนื่องจากเกมนี้เนี่ยเราเน้นการกด skill ใช้ mana เยอะครับ ไข่หมุนเนี่ยเป็นตัวเลือกในการรี mana ที่ดีครับ จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการใช้พวกยา potion นะครับ 5% ยิ่งอัพไปเรื่อยๆก็เพิ่มเยอะนะครับส่วนอีกอันหนึงก็คือแลกเกอร์นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะบวก strength กับ VIT อย่างละ 1 ครับ ส่วนใครที่สายเติมนิดนึงก็แนะนำตัวนี้เลยฟรีเซอร์ซึ่งมันจะทำให้ skill Bash ของเราแรงขึ้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วก็บวกค่าเลือดด้วยครับ ในส่วนของการ์ดหัวนะครับ ก็แนะนำหนูม่วงเลย เมื่อเราตีมอนเนี่ยจะมีโอกาส drop เซนีเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนการ์ดโล่นะครับ อันแรกเลยก็คือนี่ครับตัวนี้เนี่ยจะกัน damage monster ขนาดเล็กนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ หรืออาจจะเลือกตัวนี้ครับที่กันขนาดกลางเป็นเปอร์เซ็นต์ และก็ตัวนี้กันขนาดใหญ่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเล่น Knight นะครับผม แนวทางการทำของทำการ์ด อัพ skill แล้วก็ status นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม